ยใช้ไพ่ ใบชา แล้วก็ไพ่เวทมนต์แห่งกระดาษนะคะ2สำรับนี้นะคะเบาๆ แล้วค่อยไปแบบตีรายละเอียดเยอะๆในช่วงดวงรายเดือน จันทร์ครุสุริยาคืออะไรเอฟขออธิบายก่อนนะคะ จันทร์ครุสุริยาก็คือจันทร์ก็คือดวงจันทร์นะคะหมายเลข2ครุก็คือครูหรือพระฤหัสบดีนะคะดาวพระฤหัสบดี หมายเลข5แล้วก็สุดท้ายสุริยาก็คือ ดวงอาทิตย์หมายเลข1นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ดาว3ดวงนี้มาอยู่รวมกันในราศีทวารราศีทวารนะคะหรือ คาร์ดินัลนะคะราศีคาร์ดินัลหรือราศีผู้นำผู้ริเริ่มราศีทวารก็คือเป็น มีอยู่4ราศี1เมษนะคะ ราศีเมษ2กรกฎ3ตุล4มังกรนะคะเมื่อใดก็ตามที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสอยู่ใน4ราศีนี้หรือ จะอยู่รวมกันกระจุกอยู่ในราศีเดียวก็ได้ในราศีใดราศีหนึ่งของตุลเมษมังกรกรกฎจะถือว่าเป็นดวงจันทร์ครุสุริยาที่เขาว่ากันว่าเป็นดวงสูงเป็นดวงของผู้มีอิทธิพลเป็นดวงของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จในอนาคตแบบที่ห้ามไม่ได้นะคะแบบห้ามขัดวาสนาไม่ได้ต่อให้เกิดมาแบบน้อยนิดต่อให้เกิดมาแบบอยู่ในลักษณะของบุคคลที่ถูกจำกัดไม่มีต้นทุนแต่สุดท้ายจะแบบเจริญเติบโตยิ่งใหญ่นะคะเป็นดวงของผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะทีนี้ วันที่19เกือบเกือบเที่ยงคืนดาวจันทร์ วันที่19เกือบเกือบเที่ยงคืนหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายดาวจันทร์จะย้ายตามนะคะแล้วก็ไปอยู่รวมกันกระจุกในเรือนราศีเมษเรียกได้ว่าเป็นจันทร์ครุสุริยาโอ้โหใครที่เกิดในช่วงวันที่19 20อะไรแบบนี้นะคะจันทร์เป็นมหาจักรอาทิตย์เป็นมหาอุดพฤหัสบดีเป็นราชาโชคผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะแบบเลิกคลอดนะเลิกคลอดอะไรแบบนั้นน่ะผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ จะเกิดในช่วงเวลานั้นนะคะนี่แหละทีนี้มันจะส่งผลอย่างไรอย่างไรก็ตามถึงเราจะเกิดมาก่อน นะคะถึงเราจะเกิดมาก่อนแต่ดูซิว่ามันจะส่งผลแบบให้เราได้โชคดีโชคลาภอะไรนะคะ ธนูนะคะ Sagittarius ค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ มาค่ะใคร Sagittarius บ้างลัคนาธนูค่ะ ชาวธนู ดาวประจำตัวของชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสบดี เดี๋ยววันที่ 19 นี้นะคะ จะย้ายไปอยู่ใน เรือนปุตตะนะคะ อยู่คู่กับดาวศุภะที่แปลว่าปุตตะสุภะเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความสุข มีความสบายใจ ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคด้วยนะคะ ดวงคุณจะดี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 มากๆเลยล่ะค่ะ จันทรุสุริยา ลัคนาของคุณจะได้โชคลาภใดจากจักรวาลคะชาวลัคนาธนู โอ้ good luck โชคดีจริงๆด้วย โชคดีจริงๆด้วย แล้วดูเนี่ยเกือกม้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีเนี่ย เกือกม้ามาเลยนะคะ good luck ค่ะ โชคดีมาถึงแล้วค่ะ โชคดีมาถึงแล้ว แล้วดาวอาทิตย์นะคะ ดาวแห่งความสุขความสำเร็จนะคะ ดาว ตัวตนเป็นราชาโชคนะคะ ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองอะนะคะ ยังเล็งมาที่เรือน ลาภะที่แปลว่าโชคลาภ แล้วไพ่ของโชคลาภก็ขึ้นมา Mountain เอาชนะความท้าทายได้ ไม่ใช่ว่าจะแบบ อยู่เฉยๆ นั่งกินนอนกินแล้วได้มา คุณจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณแบบได้พิสูจน์ตน ได้ท้าทายตัวเองนะคะ ได้ยืนหยัดในแบบสถานการณ์ที่คุณแบบมีความภาคภูมิใจนะคะ คุณจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นการแบบ challenge น่ะนะคะ มีสถานการณ์และโอกาสที่จะเข้ามาให้คุณแบบเริ่มรับผิดชอบใหม่ๆ บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะว่าดาวศุภะดาวแห่งความสำเร็จไปอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่าการริเริ่ม คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้า แต่จำเป็นที่จะต้องแบบกล้าก้าว ก้าวหน้า ถ้าหากกล้าที่จะก้าวนะปีนขึ้นภูเขา ที่สุดแล้วคุณจะได้รับโชคดีโชคใหญ่นะคะ สำเร็จแน่ๆ มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ บางคน เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของผู้คนนะคะ คุณกำลังจะได้พบปะสังคมใหม่ๆ ได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ที่คุณมีความสุข มีความสดชื่นนะคะ ได้มีกัลยาณมิตรใหม่ๆ ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องของความรัก กำลังจะพูดเรื่องของความรัก เรื่องของความรักก็เข้ามา เพราะว่าเรือนปุตตะเป็นเรือนของการเริ่มแรกรักอะไรแบบนั้นน่ะ เป็นเรือนของความรัก ความโรแมนติกนะคะ เป็นเรือนของโรแมนต์ ความรักที่โรแมนติกนะคะ ความรักที่ลึกซึ้ง ความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆก็จะเข้ามาสำหรับชาวธนูนะคะ Sagittarius ความตื่นเต้นเร้าร้อนแล้วไพ่ออกมาในทิศทางเดียวกันหมดเลย ความตื่นเต้นเร้าใจ ความตื่นเต้นเร้าใจนะคะ การแบบท้าทาย challenge คุณกำลังจะเข้าไปสู่วิถีแห่งการทำงานใหม่ๆ วิถีแห่งการรับผิดชอบใหม่ๆ แล้วแบบมันท้าทายมากนะคะ มันน่าตื่นเต้นมาก มันมีอะไรให้คุณเรียนรู้มากมาย บางคนต้องแบบ เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนงานนะคะ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี้น่าจะใช่เลยนะคะ หรือต้องแบบออกจากงานเริ่มงานใหม่ที่ตัวเองรัก เริ่มงานใหม่ที่ตัวเองแบบมีพรสวรรค์ เริ่มทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำ เริ่มทำอะไรที่ตัวเองเคยวางแผนตั้งนานแล้วว่าจะลงทุนลงแรง นั่นแหละ เหมือนมีความท้าทายใหม่ๆที่คุณมีความสุขและมีความตื่นเต้นนะคะ มีความปรารถนาอย่างคลั่งไคล้ที่จะประสบความสำเร็จและได้รับความสำเร็จด้วย คุณจะสามารถเอาชนะความท้าทาย แล้วก็ได้โชคดี แล้วได้พบปะกับสถานการณ์ใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ แล้วเรียนรู้อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ คุณได้เปิดโลกกว้างนะคะ คุณได้พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันดีนะ มันดี มันเป็นแรงบันดาลใจ มันเป็น inspiration ให้กับชีวิตของคุณนะคะ คุณจะพบกับความสุข บางคนได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในหลากหลายพื้นที่เลยแหละ และเรื่องของความรักก็จะเข้ามาด้วย love ความรักที่เป็นคนใหม่ๆ ที่ทำให้คุณตื่นเต้นเร้าใจ ความรักที่เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา แต่เป็น ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งโรแมนติกนะคะ และเป็นโชคดีของกันและกันด้วย คุณจะพบกับความรักที่แบบให้สิ่งดีๆกับคุณ ให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะ เรามาดู ให้อยากจะเตือนอะไร แนะนำอะไรกับชาวลัคนาธนูบ้างคะ ผิดหวังจากเพื่อนหรือคนรัก ถ้าหากคุณน่ะเจอสถานการณ์ที่ คุณผิดหวังจากเพื่อนหรือคนรัก โอ้แต่ว่าอันเนี้ย The Star อยู่ในสำรับนี้ไม่เป็นไรนะคะ อย่าถูกล่อลวงให้ลดมาตรฐานของคุณ คุณจะมีคนเก่าๆย้อนกลับมา คนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง ย้อนกลับมาในชีวิตของคุณ อย่าถูกล่อลวงให้ลดมาตรฐานของตัวเอง หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่าการที่คุณเคยผิดหวังจากคนรักในอดีตน่ะ เคยผิดหวังจากความสัมพันธ์ในอดีตน่ะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย คุณไม่มีสเปคแล้ว เหมือนกับว่าแบบอายุเท่านี้แล้ว ขอให้เป็นแบบผู้หญิงก็พอ ขอให้เป็นผู้ชายก็พอ ฉันต้องการใครสักคน อย่านะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยผิดหวังในความรัก อย่าได้ลดมาตรฐาน อย่าถูกล่อลวงให้ลดมาตรฐานตัวเองนะคะ แล้วจะรับประกันเลยว่าคุณจะต้องเจอคนใจดีที่พาคุณไปสู่ความรักที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ย ต่อให้แบบ คุณเคยผ่านความผิดหวังมาแล้ว ก็อย่าได้ลดมาตรฐานนะ คุณอยากได้ความรักที่เมตตากรุณา คุณก็ต้องตั้งธงนะคะ คุณก็ต้องตั้งธงมาตรฐานของคุณว่าคุณอยากเจอคนรักที่เมตตากรุณา คุณไม่ชอบคน อะไรแบบไหนน่ะ ก็อย่าได้ลดมาตรฐานนะคะ แล้วรับประกันเลยว่าคุณจะต้องมีคนใจดีเข้ามาแน่ๆนะคะ เพราะว่าดวงของคุณจะดีแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ทีนี้ถ้าหากในเรื่องของการงานหรือการเงินอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ก็เตือนชาวลัคนาธนูว่า ถ้าหากคุณเคยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ก็คือเหมือนกับว่า อาจจะเคยเสียใจ อาจจะเคยเจอกับ สังคมการทำงาน หรือเคยถูกว่าเคยถูกตำหนิ ว่าอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาด หรืออาจจะเคยไม่ประสบความสำเร็จ ก็อย่าเอาความ พ่ายแพ้นั้น อย่าเอาการลงทุนที่เคยพ่ายแพ้ อย่าเอาชะตาที่เคยพ่ายแพ้อะมาคิดว่าตัวเองอะควรจะลดมาตรฐาน ไม่ต้องอยากสำเร็จหรอก ไม่ต้องอยากลงทุนแล้ว ไม่ต้องอยากไปสมัครงานในที่ที่ดีๆแล้ว ไม่ต้องกล้าออกสื่อ ไม่ต้องมาพูดอีกแล้วว่าแบบ ฉันจะทำอะไร ฉันจะทำอะไร แล้วกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจไปเลยอะ ลดมาตรฐานตัวเอง กลายเป็นคนไม่มั่นใจไปเลย เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะมันยากที่จะสำเร็จ ขอให้รู้ไว้ว่าอย่าให้ความทุกข์จากความพ่ายแพ้ในอดีต หรือความสิ้นหวังในอดีตมากำหนดชีวิตในอนาคตของคุณ จงเฉิดฉาย คุณจงเฉิดฉาย รับประกันความสำเร็จแน่นอนหากคุณทำอะไรในช่วงนี้ เพราะมันถึงตาของคุณแล้ว มันถึงตาของคุณแล้วนะคะ ตาของคุณที่จะโชคดีแล้ว จะทำอะไรก็ทำเลย อย่าเอาความผิดหวัง ความสูญเสีย หรือความอะไรที่แบบเคยพ่ายแพ้ใครในอดีตอะ มาลดมาตรฐานว่าตัวเองไม่ทำหรอก ว่าเดี๋ยวก็แพ้เหมือนเดิม ตัวเองไม่แข่งหรอก ตัวเองไม่สอบหรอก ตัวเองไม่แบบลองทำอะไรใหม่ๆหรอก เพราะเคยทำแล้วแบบพลาดอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละคือไพ่ออกมาเตือน เพราะว่ามันถึงตาโชคดีของคุณแล้วนะคะ ตาฉันละอะไรแบบนี้ <laughs> เรามาดูไพ่เวทมนต์กระดาษนะคะ เวทมนต์กระดาษจะบอกอะไรกับชาวลัคนาธนูบ้างคะ ปกป้อง โอ้ ออกมาคล้ายๆชาว ลัคนามังกรเลยนะคะ คุณจะถูกปกป้องจากผู้อื่นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว เป็นช่วงที่โชคชะตาของคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอะไรที่เป็นแบบ อันตราย ความอกหัก ความสูญสิ้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดหวังอะไรอย่างนั้นน่ะ คุณจะไม่ได้เจออะไรที่หนักหนาสาหัสนะคะ เฉียบคมค่ะ และช่วงนี้คุณจะทำอะไรคุณมักจะมีแบบความเฉียบคมนะคะ sharpness ความเฉียบคม เป๊ะ คาดการณ์ได้เป๊ะนะคะ คิดว่าจะทำอะไรก็มักจะแบบ ทำได้ดีนะ อย่างมีไหวพริบปฏิภาณ สันโดษ solitude ค่ะ โอ้ชาวธนู ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบ อยู่กับตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักน่ะ ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรักเนี่ยลังเลใจสันโดษ เอ๊ะ ฉันอยู่แบบนี้ฉันก็สบายใจดี ทั้งที่ความรักกำลังจะเข้ามาให้ตื่นเต้น ลังเลใจ ถ้าฉันเปิดตัวอีกครั้ง ถ้าฉัน มีคนคุยอีกครั้งอีกหน ถ้าฉันแบบ มีแฟน ฉันจะต้องผิดหวังอีกไหมนะ แล้วฉันก็จะต้องแบบเริ่มเยียวยาตัวเองใหม่เหรอ ถ้าฉันแบบเจอความรักแล้วยังไงมันก็ต้องจบอีก อะไรแบบนั้นน่ะค่ะ คุณน่ะจะแบบกลัวการผิดหวังจนบางคนก็ไม่กล้าที่จะเริ่มเลยนะคะ ลังเลใจมากๆนะคะ ลังเลใจมากๆ ทีนี้ไพ่ก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาธนูว่าคุณจะถูกปกป้องนะคะ คุณจะตัดสินได้อย่างเฉียบคมนะ ถ้าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม หลังจากนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คุณจะเป็นคนที่มองคนทะลุปรุโปร่ง คุณจะอ่านคนได้นะคะ ว่าใครที่เขาใจดีกับคุณอย่างแท้จริง คุณมีศักยภาพ potential ที่จะได้รับ1ถ้วยที่แปลว่าความรักนะคะ คุณมีศักยภาพที่จะได้รับความรักนะคะ คุณมีดีอยู่ในตัวเอง และตอนนี้คุณเป็นคนที่แบบ มีพลังงานดีๆ มีพลังงานแห่งการเป็นที่รักนะคะ ถ้าอยากจะมีความรักน่ะ คุณมีความเฉียบคมในการเลือกนะคะ คุณจะเลือกได้โอเคเลยแหละ คุณจะเลือกได้คนใจดีนะคะ แล้วดาวพฤหัสก็ไปกุมกับดาวพุธ ที่เป็นดาวคู่ครองด้วย ไปกุมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย ไปกุมกับดาวราหูด้วย โอ้ ไปกุมกับดาวหลายดวงมากๆเลย ก็จะมีคนมารุมมาตุ้มเข้าหาคุณนะคะ ชาวธนู เพราะว่าไปอยู่ในเรือนปุตตะด้วยนะสิ ไปอยู่ในเรือนปุตตะด้วย ไปอยู่ในเรือนการแบบมีความรักเข้ามาด้วยนะคะ เนี่ยคนจะเข้ามารุมมาตุ้มคุณนะคะ คุณก็จะเลือกเอง ลังเลใจ บางคนก็รู้สึกว่า ฉันอยู่คนเดียวก็ดีอะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่แบบชาวธนูจะต้องจัดการนะคะ และเรื่องงานเหมือนกัน คุณมีสิทธิ์สำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณมีศักยภาพที่จะสำเร็จ อย่าลังเลใจ จงกล้าเปิดเผยความรู้ของตน จงกล้าสร้างอะไรก็ตามที่คุณอยากจะสร้าง จงกล้าริเริ่มทำอะไรที่คุณ รู้สึกว่าคุณคลั่งไคล้ที่จะทำ มันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองปกป้อง และสนับสนุนให้คุณได้รับความสำเร็จ คุณมีศักยภาพ คุณมีศักยภาพ potential ที่จะได้รับความสำเร็จแล้ว โชคใหญ่มาถึงคุณแล้วนะคะ